สวัสดีค่ะ เรามาพบกันในช่องเมียช่างพาทำ Channel นะคะ วันนี้เรามาทำการถอดลูกปืนค่ะ ของรถตู้ toyota ปี สองพันสิบสาม กันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้คือเราถอดออกมาจากรถแล้วนะคะ นี่คือลูกรอกของลูกปืน รถตู้ toyota ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการถอดเปลี่ยนลูกปืนกัน ให้ดูเลยค่ะ ถ้าใครอยากดูคลิปตอนถอดก็ไปหาดูในช่องได้นะคะ ช่องเมียทำเมียช่างพาทำ Channel ค่ะ ขอโทษค่ะลิ้นพัน นี่ค่ะ ไปดูกันเลยเนาะ นี่ค่ะ เทคนิคการเอาลูกปืนออกนะคะ ออกแล้วค่ะ
เปิดเปลี่ยน เราทำการเปลี่ยน แผ่นสาม
อ๋อ มีสองลูกเลยเหรอคะช่าง
ครับ
ค่ะ โอเคนะคะ
ตอนนี้
ฝากช่องเมียช่างพาทำ Channel ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่อง ผลิตคลิปดีๆต่อไปค่ะ
สาม
ขอบคุณนะคะที่ดูจนจบคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ